สวัสดีค่ะทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Lifestyle Thai Kiwi วันนี้เราจะมาทำวุ้นกะทิมะม่วงสุกค่ะพอดีเรามีมะม่วงสุกอยู่สมัยนี้แล้วก็จะมีผงวุ้นนะคะสำเร็จรูปเลยแค่เราต้มน้ำแล้วก็คนผงวุ้นเราก็ ทำได้เลยนะคะวันนี้เราก็เลยมีมะม่วงสุกเราก็จะเอามะม่วงสุกมา ฝานใส่ในวุ้นด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าจะออกมาหน้าตาน่าทานยังไงนะคะนี่คือผงวุ้นที่เราเทแล้วนะคะด้านล่างจะเป็นกะทินะคะเป็นวุ้นกะทินะแล้วเดี๋ยวด้านบนเนี่ยเราจะใช้มะม่วง นะคะตกแต่งเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะเราก็เทวุ้นสีลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เรามา ตัดมะม่วงทำเป็นรูปดอกกุหลาบกันนะคะ ก็หั่นเขาเป็นชิ้นบางๆอะค่ะให้บางที่สุดเนาะเวลาเพื่อจะได้เวลาเออเรา พันเป็นรูปกุหลาบอะเขาจะ ไม่ใหญ่มากอะค่ะแล้วก็พันได้ง่ายค่ะ พอพันเป็นรูปกุหลาบแล้วเราก็จะเอาใส่วางข้างบนเนื้อวุ้นกะทินะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะราดด้วย วุ้นสีค่ะแล้วก็พักไว้ให้เขาเย็นนะคะ เราก็แค่พันๆนะคะพันๆให้เขาเป็นรูปวงกลมนะคะเหมือนดอกกุหลาบ สักสองสามรอบค่ะ เสร็จแล้วก็จัดวางลงในถ้วยเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทวุ้นสีบนหน้ามะม่วงเลยนะคะ ตอนนี้วุ้นสีเราก็เดือดได้ที่แล้วค่ะ ไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเทวุ้นกันเลยนะคะ เราก็จะเทให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์เขาเป็นซิลิโคนนะคะดังนั้นเขาจะยืดหยุ่นเราต้องเอามาวางในที่พื้นที่ที่เรียบนะคะ แล้วก็เติมเขาให้เต็มนะคะ ค่ะ ตอนนี้วุ้นของเราก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเคาะเขาออกจากเทนะคะ แล้วก็ตกแต่งจานรับประทานได้เลยค่ะ มาแกะวุ้นกันนะคะ โอ้ยแกะง่ายมาก นี่ค่ะ แล้วเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นกะทิมะม่วงสุกนะคะ เดี๋ยวไปรับประทานกันเลยค่ะ ซับสไครบ์ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ